เอาละครับวันนี้พบกับคุณจอยชลธิชาครับกับไลโอของผมเองฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงดีไหมเด็ดไหม
พี่หนุ่มดีมากดีมาก แต่ว่าก่อนที่จะดีขนาดนี้มันต้องเจอปัญหาก่อนไงพี่หนุ่มคือจอยเนี่ยเป็นผู้ใช้จริง
โอเค
แล้วก็เป็นคนที่ประสบปัญหาจริงๆนะเนี่ยทำงานในวงการมานานนะคะ เจอความร้อน เจอการกัดสี เจอสารเคมี เจอการได เจอทุกอย่างที่มาทำร้ายทั้งหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะคะ แล้วก็ผมของเราก็เริ่มบาง แล้วก็ร่วงมากยิ่งขึ้น
นี่ไง
มีโอกาสก็เจอกับพี่หนุ่มเนี่ยแหละที่ตึกเราเจอกันประจำก็เลยถามพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มมีตัวช่วยอะไรจะช่วยน้องบ้างไหม
ครับ ส่งไลโอให้
ส่งไลโอมาให้ใช้นะคะ คือพี่หนุ่มก็แนะนำว่ามันปลอดภัยเพราะว่าผลิตจากสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ และพี่หนุ่มเนี่ยก็ไปควบคุมการผลิตด้วยตัวเอง ไปดูโรงงานด้วยตัวเอง
เดินดูเลย คือโดดลงไปในเตาด้วยจะโดดลงไปแล้วแหละ
ก็เลยมั่นใจว่ามันปลอดภัยแล้วก็แนะนำให้กับน้องได้ใช้ด้วยนะคะ
ฮะ
และที่สำคัญยังผ่านการรับรองจาก Spin Control นะคะคือแล้วเนี่ย มันร่วงมันไม่ร่วงอ่ะพี่หนุ่มไม่ติดมือคือก่อนหน้านี้คือติดเยอะมากเลยนะคะ
ไม่ติดมือแล้ว
พวกรอยแสกต่างๆ มันก็แคบลงค่ะ
หวีโชว์หน่อยได้ไหมมีหวีไหม
ได้เลยนี่ค่ะ หวีเลย คือปกติเมื่อก่อนไม่กล้าหวีนะพี่หนุ่มเพราะว่ากลัวผมร่วงหมดหัว
อ่า
<laughs> นี้ก็เลยจะเอาโปรโมชั่นพิเศษมา ปกติเนี่ยจะซื้อแฮร์โทนิกไลโอเนี่ย1ขวดใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะแถมให้ฟรีอีก1ขวด แต่ว่าไม่พอไงพี่หนุ่ม เราก็ต้องแถมทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดไปเรื่อยนะคะ เป็นเซตเลย เป็นเซตดูแลหนังศีรษะแล้วก็เส้นผม
ขอบคุณนะจอยครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยค่ะ
โอเควันนี้เราสองคนลาไปก่อนผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ